เห็นบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนัดมาเคลียร์ใจกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเขานะเขาอ้างว่าย้ำผู้หญิงตายแล้วพูดอะไรไม่ได้เขาอ้างว่าผู้หญิงมีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เป็นสามีอยู่แล้วแล้วตัวเขาดันกลายเป็นโลกใบที่สองเขาเลยจะมานัดเคลียร์ใจและเห็นบอกว่าคุยไปคุยมาจับได้อีกว่าเหมือนผู้หญิงน่าจะคบอยู่โลกสี่ใบ
อืม ค่ะ
แต่ย้ำว่าคนตายพูดอะไรไม่ได้แล้วจุดเกิดเหตุสมุทรปราการคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาก็เลยตัดสินใจนัดแฟนเข้ามาแล้วมาเคลียร์ใจกันที่ม่านรูดแห่งนี้
อืม ค่ะ
อาศัยจังหวะทีเผลอเมียไม่ยอมคืนดีแล้วเมียบอกว่ายังไงก็จะเลิกฉันจะกลับไปหาผัวของฉันตัดสินใจเอาเชือกไนล่อนรัดคอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรัดคอจากด้านหลังอ่ะคือเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของคนที่เสียชีวิตคือคุณนิลาจอเนี่ยเขาอยู่ในห้องน้ำจังหวะที่เดินออกมาจากในห้องน้ำเนี่ยทางฝั่งของคนก่อเหตุก็คือตัวนายคิมอองเนี่ยค่ะใช้เชือกรัดจากด้านหลังจนล้มลงไปดิ้นอยู่ข้างล่าง4นาที
มันมีภาพทำแผน4 นาทีที่รอให้เขาขาดใจนี่ตอนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปฮะแล้วเจ้าตัวเองมาพร้อมกับล่ามแล้วตำรวจคุมตัวมาเปิดภาพตอนคุมตัวเข้ามาหน่อยแล้วเจ้าหน้าที่นี่ฮะคิมออง จุดเกิดเหตุที่ม่านรูดแห่งหนึ่งม่านรูดไม่ได้ผิดนะ
ค่ะ
เขามาเปิดห้องมาเปิดแบบชั่วคราวเห็นบอกเปิดประมาณ9 โมงแล้วเข้าไปไม่ถึง2 ชั่วโมงเกิดเรื่องเกิดขึ้นนี่ ด้านในเนี่ยดูบรรยากาศนิดนึงเขามาพร้อมล่ามนะมันจะมีท่าตอนที่เขาบอกว่ายื้อแย่ง4 นาทีอยู่กับพื้นอ่ะ
มันต้องเดินออกจากห้องน้ำผู้หญิงต้องเดินออกก่อนมันต้องดึงจากข้างหลัง
ทำเลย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 
ทำเลย โอเค
ဒါပေမဲ့ သူ ကဒီလိုဗျာကျွန်တော်ကဒီလို
แล้วไง
သူ အကိုကဒီလိုပဲပတ်လက်ပဲပတ်လက်ပဲ
รัดอย่างนี้เหรอ
ပတ်လက်ပဲဒီလိုပတ်လက်ပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒီဘက်နားလေးနဲ့ရောက်တော့ သူ ကအကိုနေရာမှာသူနောက်နေနေရောက်
แล้วผู้หญิงไม่ตีเราเหรอ ผู้หญิงมันไม่ทุบไม่ใช้มือทุบเราเหรอ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
อืม
วันนี้เองเนี่ยผู้สื่อข่าวเองเห็นบอกว่าตอนที่คุยกับล่ามให้ข้อมูลบอกว่าตามคำให้การของคนก่อเหตุก็คือคิมอองเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเดี๋ยวเปิดสภาพสถานที่จริงวันนี้หน่อยได้ไหมตอนผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ เขาบอกเขาจับได้ว่าแฟนของเขามีสามีอยู่แล้วเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้มาสักระยะหนึ่งปรากฏเขากลายเป็นเอาพูดง่ายๆถ้าภาษาเราก็คือเหมือนตัวเองกลายเป็นชู้ถูกป่ะ
ค่ะ
บอกคับแค้นใจก็เลยตัดสินใจนัดเคลียร์ใจกันปรากฏผู้หญิงเลือกคนแรกก็คือเลือกสามีเขาและผมยังทราบอีกว่าคนตายมีผู้ชายเพิ่มอีก2 คน
อืม
จริงเหรอ บางทีฆาตกรมันก็พูดอะไรก็ได้นะ
ค่ะ
แต่คนตายพูดอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับชาวบ้านว่ายังไงบ้าง
คือตัวชาวบ้านในพื้นที่อะค่ะเขาก็บอกนะคะว่าเขาเห็นตอนช่วงที่ตำรวจของสภ.เมืองสมุทรปราการลงพื้นที่มาตรวจสอบที่โรงแรมที่เกิดเหตุตกใจมากเลยพอมารู้ว่าเป็นคนพม่าแล้วก็มาฆ่าแฟนสาวของตัวเองจนเสียชีวิตเราก็เลยถามต่อว่าตัวคนก่อเหตุแล้วก็ตัวคนที่เสียเนี่ยเขาทำงานอยู่แถวนี้หรือเปล่าตัวคุณป้าคนนี้ค่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำอยู่แถวนี้แล้วก็ไม่คุ้นหน้าเลยคาดการณ์ว่าคือน่าจะชักชวนกันมาจากที่อื่นแล้วก็มาก่อเหตุที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ
ก็เป็นผู้รับเหมาก็ยังไม่ เห็นนะไม่คุ้นเลยอ่ะ
ค่ะ ก็คือในโซนชุมชนเนี้ยใกล้ๆโรงแรมที่เกิดเหตุมีคนพม่าอยู่เยอะ
ใช่ เยอะใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ว่าไม่คุ้นหน้าคนคนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่คุ้นเลยค่ะไม่เห็นเขาคุยกัน
อืม
ก็เลยฟังจากเขาคุยอีกทีหนึ่ง
ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
เพราะว่ารถตำรวจมาจอดตรงหน้าร้านพอดีเลยก็ได้อะไรวะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่า อะไรนะ มาจากพม่าเพราะว่าเมียทำงานอยู่แถวนี้แล้วเหมือนกับผิดสังเกตว่า แฟนจะ ผู้หญิงอะจะนอกใจอะไรประมาณนั้นเห็นเขาพูดกันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะแค่นี้เองก็ไม่ได้กล้าถามอะไรเขามากแต่เขาบอกว่าผู้หญิงนะทำงานอะไรกระดาษหรืออะไรเนี่ยแหละแต่เราก็ไม่ได้ถามเขา
ค่ะแต่ว่าแต่ตัวผู้ชายเนี่ยเหมือนมาจากพม่าเลย
ไม่รู้ใช่เพิ่งมาจากพม่าเห็นเขาพูดว่าเพิ่งมาจากพม่า
เขาแต่งงาน
คุณผู้ชมฮะถูกจับและเป็นพม่าทั้งคู่นะ